พี่สาว
ต่อสู้ยืนหยัดจนกระทั่งมาถึงตอนนี้
พี่สาวตั้งสติดีๆนะจะมาตายที่นี่ไม่ได้นะ
สู้สาพาร่างกายที่ควรตายไปนานแล้วมาถึงตรงนี้ได้ คงลำบากมากแล้วสินะ ขอให้เราพักผ่อนให้สบายเถอะ
ร่างกายที่คงจะต้องตาย พูดอะไรออกมาเนี่ย
ยังไม่รู้ตัวอีกเลย Ruko พี่สาวของเจ้าที่ไม่มีเรี่ยวแรงอะไรเหลือแล้วนั้น จะใช้กำลังต่อสู้กับทหารที่แข็งแกร่งได้อย่างไรกันเล่า Rian ใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ครั้งสุดท้าย ก่อนตายขอใช้พลังให้หมดถึงแม้ข้าจะพูดว่า เมื่อไหร่ที่เจ้าตายร่างกายจะไม่เหลืออะไรอยู่เลย
พี่สาว มันคือเรื่องโกหกใช่ไหมโกหกข้าอยู่ใช่ไหม ไม่ได้ จะตายอย่างนี้ไม่ได้เป็นหัวหน้าไม่ใช่เหรอเป็นหัวหน้าของคาวชาที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกไม่ใช่เหรอ
Ruko พี่สาว
ข้ายัง ข้ายังติดหนี้พี่สาวอยู่เลยนะ ทำไม ทำไมพี่สาวเสียสละตลอดล่ะ ข้าเป็นน้องสาวที่ไม่ได้เรื่องเอาซะเลย สร้างเรื่องไม่ดีให้พี่ตลอด ทำไมคนแบบข้าถึงมีชีวิตรอดแต่พี่จะต้องตายล่ะ
Ruko Ruko ฟังคำพูดของพี่สาวให้ดีๆนะ
พี่สาว พี่สาว
ข้า Rian หัวหน้าของข้าพเจ้าที่สิบเจ็ด
พี่สาวตอนนี้นี่มันอะไรกัน
คนที่จะรับคำสาบานของข้าพเจ้าต่อไป คนที่สัญญาว่าจะจงรักภักดีของข้าพเจ้า คนที่จะเป็นข้าพเจ้าต่อไป ก็ ข้าขอแต่งตั้งเจ้าเป็นข้าพเจ้า ที่สิบแปด
พี่สาว พี่พูดอะไรเนี่ย
Ruko ขอร้องล่ะ ความตั้งใจของเหล่านักรบที่ตายไปแล้ว และความตั้งใจของข้า เจ้าช่วยสานต่อมันด้วยนะ
พี่สาวข้าจะทำแบบนั้นได้ยังไง
และเจ้าคนเดียวเท่านั้น แล้วก็เจ้าทำได้ใช่ไหม
ข้า ข้า
แล้วก็ เจ้าทำได้ใช่ไหม
ข้าจะทำ ข้าทำได้
ขอบใจนะ Ruko น้องข้า น้องที่รักของข้า ข้าอยากปกป้องเจ้าตลอดไปนะ แต่ว่า รักนะ Ruko
พี่สาว พี่สาว
Rian เจ้าเป็นหัวหน้าที่สง่างามยิ่งนัก
พี่สาว เออ เออ